สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในโลกของวงการศิลปะ นอกจากความสวยงาม และคุณค่าจากฝีมือของศิลปินชื่อดังระดับโลกแล้ว ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่ามันมีความลับซ่อนเอาไว้แบบเนียนๆมากมาย แถมบางเรื่องยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่รู้จบอีกต่างหาก แบบนี้ความจริงจะเป็นอย่างไรกันนะ ว่าแล้วก็สวมบทเป็นนักสืบ แล้วไปไขปริศนาด้วยกันเลย ทำนองเพลงในอาหารค่ำมื้อสุดท้าย หนึ่งในผลงานศิลปะระดับโลกอย่างภาพวาด The Last Supper หรืออาหารค่ำมื้อสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกจับไปตรึงกางเขน ฝีมือลีโอนาร์โด ดาวินชีนั้น ถ้าดูองค์ประกอบดีๆ จะพบว่าในนั้นซ่อนความลับเอาไว้อยู่พอสมควร จนมีคนเอามาตีความไปต่างๆนานา และหนึ่งในนั้นก็คือโน้ตเพลง หากขีดเส้น และใส่โน้ตตามองค์ประกอบของภาพ พบว่ามีการเชื่อมโยงกับโน้ตดนตรีได้พอดี โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนักดนตรีคนหนึ่งลองตีความ และนำโน้ตที่ว่ามาเล่นดู ด้วยจังหวะที่ช้ามาก ราวๆ 40-60 BPM โดยการเล่นถอยหลัง พบว่าเล่นออกมาเป็นเพลงได้จริงๆ โหยมหัศจรรย์มาก เขาจึงสันนิษฐานว่า ระหว่างที่ดาวินชีวาดภาพนี้คงจะแต่งทำนองไว้ในใจ แล้วถ่ายทอดออกมาในภาพวาดด้วยก็ได้ ส่วนจะเป็นอย่างไร ไปลองฟังกันค่ะ นิ้วมือของอดัมและพระเจ้า ศิลปะดังระดับโลกของไมเคิลแองเจโล อย่าง The Creation of Adam ซึ่งแสดงถึงต้นกำเนิดของมวลมนุษยชาติ ตามความเชื่อของชาวคริสต์นั้น ก็มีปริศนาซ่อนเอาไว้ให้ขบคิดจนหัวแทบแตก ว่าความหมายของการแตะนิ้วระหว่างอดัมกับพระผู้เป็นเจ้ามันคืออะไรกันแน่ นักวิเคราะห์ต่างก็ตีความไปต่างๆนานา บางคนบอกว่านิ้วของอดัมนั้นเปรียบเสมือนกับการรับพร หรืออาจเป็นผลผลิตจากพระเจ้าก็ได้ นอกจากนี้บริเวณผ้าคลุมที่ล้อมรอบพระเจ้านั้น มีลักษณะคล้ายกับสมองของมนุษย์ เปรียบได้กับการส่งต่อความนึกคิด และสติปัญญาให้กับผู้คน แต่ก็มีบางคนสังเกตว่าทำไมนิ้วไม่แตะกันไปให้รู้แล้วรู้รอด นักวิจารณ์ตั้งข้อสังเกตว่า ความหมายของท่าทางนี้ก็คือมนุษย์ ที่แม้พระเจ้าจะอยู่ใกล้ แต่จะเลือกเข้าหาหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาเองทั้งนั้น แล้วคุณล่ะ คิดว่าซ่อนอะไรเอาไว้กันคะ ความลับของโมนาลิซา ทุกคนน่าจะรู้จักกับภาพวาดโด่งดัง และเป็นปริศนาระดับโลก อย่างโมนาลิซาฝีมือของลีโอนาร์โด ดาวินชีกันเป็นอย่างดี แน่นอนว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจแต่ลึกลับของเธอทำให้หลายคนพยายามขุดความจริงกันแทบแย่ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใคร บางก็ว่าเป็นหญิงสูงศักดิ์ บางก็ว่าเป็นต้นแบบได้มาจากลูกศิษย์ของเขา ชื่อว่าซาไล แต่ที่ช็อกกว่าคือ มีคนคิดว่าจริงๆแล้วเป็นภาพของดาวินชีเอง และหากสังเกตที่ดวงตาของเธอ จะเห็นตัวอักษรคล้ายกับชื่อย่อของตัวศิลปินอีกด้วย แม้ปริศนานี้จะยังไม่เปิดเผย แต่ที่แน่ๆผู้เชี่ยวชาญเขาฝากบอกมาว่าโมนาลิซามีภาวะไขมันสูง โดยเฉพาะตรงรอบดวงตาและแก้ม เลยทำให้รอยยิ้มของเธอเป็นอย่างที่เห็น พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จะลึกลับไปไหนกันคะเนี่ย สัญลักษณ์ปริศนาของไมเคิลแองเจโล หากมองขึ้นไปบนเพดานโบสถ์น้อยซิสทีนในอิตาลี จะพบว่ามีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะภาพปูนเปียก หรือเฟรสโกไว้อย่างหรูหรา โดยเป็นฝีมือของศิลปินชื่อดังไมเคิลแองเจโลนั่นเอง แน่นอนว่าเขามีการซ่อนสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ อย่างตรงเพดานกลางโบสถ์ซึ่งเป็นภาพของอดัมกับอีฟและพระเจ้า หลายคนสังเกตว่าทำไมอีฟถึงยกแขนเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวกลับ บรรดานักวิชาการหลายคนที่เห็นสันนิษฐานว่า มันคือสัญลักษณ์เกี่ยวกับเพศหญิง ความนอกรีต และเสียดสี เนื่องจากช่วงนั้นเขาไม่เต็มใจรับหน้าที่ดูแลโบสถ์แห่งนี้ เลยแอบประชดพระสันตะปาปาจูเลียสที่2ด้วยการใส่สัญลักษณ์เกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ของผู้หญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระสันตะปาปาไม่ปลื้มเข้าไปซะเลย แหม นี่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ถือว่าแอบร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ย ความขัดแย้งใน The Ambassador ต่อกันที่ผลงานอีกชิ้นหนึ่งในหอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอน กับภาพถ่ายของชาวฝรั่งเศสในเครื่องแบบหรูหราคู่หนึ่ง ผลงานของฮันส์โฮไบเดอะยังเกอร์ แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะรู้เลยว่าใต้ความสวยหรูมีปริศนาซ่อนอยู่ เมื่อมองไปยังด้านล่างของภาพ จะเห็นว่ามีอะไรสักอย่างพาดอยู่เหมือนรอยเลอะ แต่หากเดินไปใกล้ๆ แล้วมองทางด้านข้าง อึ้งเลย มันเป็นรูปของหัวกะโหลก ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับความตาย ยังไม่หมดนะ เมื่อเรามองไปยังมุมบนด้านซ้ายของภาพ เราจะเห็นเป็นรูปพระเยซูถูกตรึงกางเขนแอบซ่อนไว้หลังม่าน และบนโต๊ะมีสายพิณขาดกับบทสวดที่เปิดทิ้งไว้ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญตีความไปว่า มันอาจแสดงถึงความขัดแย้งของชายหนุ่มในภาพกับทางศาสนจักร แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องขุดเผือกกันต่อไปค่ะ เงาสะท้อนในเหยือก เรียกว่าถ้าไม่สังเกตดีๆ ไม่มีทางเห็นรายละเอียดได้เลย กับภาพวาดสีน้ำที่มีชื่อว่าแบ็คคัสของคาราวาโจ ศิลปินชาวอิตาลี ที่วาดภาพเทพไดโอนิซุส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งต้นองุ่นและไวน์ โดยผลงานนี้สร้างขึ้นในช่วงปี 1596 และได้ถูกทิ้งร้างมาอย่างยาวนานในโกดังของราชวงศ์ในสมัยนั้น จนต่อมานักประวัติศาสตร์คนหนึ่งไปพบเข้าโดยบังเอิญ เลยนำมาบูรณะใหม่ ก่อนจะสังเกตเห็นบางอย่างซึ่งคล้ายกับเงาสะท้อนบนแก้วไวน์หลังจากทำความสะอาดดีๆ ก็พบว่ามันเหมือนกับหน้าคน คาดว่าน่าจะเป็นใบหน้าของคาราวาโจ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ภาพนี้ที่ซ่อนตัวตนไว้ในผลงานก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ Amazing มากๆ แถมยังเนียนจนเซียนเรียกพี่อีกต่างหาก สุภาษิตที่ซ่อนอยู่ในภาพวาด ภาพถนนที่ดูวุ่นวาย ฝีมือของปีเตอร์บูเกลดิเอลเดอร์ ศิลปินชาวดัตช์นั้น มองเผินๆก็รูปทั่วไป แต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาเหล่านักท่องเที่ยว และนักประวัติศาสตร์ ก็ภาพนี้มีสำนวนและสุภาษิตของเนเธอร์แลนด์กว่า 100 คำ อย่างภาพของหญิงคนหนึ่งใช้ผ้าคลุมสีฟ้าน้ำเงิน คลุมบนศีรษะของชายอีกคน นั่นหมายความว่าเธอกำลังนอกใจคู่ครอง หรือที่บ้านเราเรียกว่าสวมเขา ขณะที่ชายผู้กำลังสารภาพกับปีศาจหมายถึงการเล่าความลับให้ศัตรูฟัง หรือแม้กระทั่งชายคนหนึ่งยืนถือพัดในน้ำซึ่งมีเงาของดวงอาทิตย์อยู่ ที่แปลว่าความอิจฉาริษยาต่อความสำเร็จของผู้อื่น และอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าทุกรายละเอียดของภาพนั้นสื่อถึงสุภาษิตได้ทั้งหมด เรียกว่าคนสร้างสรรค์และคนตีความนี้อัจฉริยะเกินเบอร์สุดๆ ถ้าอยากเห็นของจริงแล้วก็สามารถไปชมที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในกรุงเบอร์ลินได้นะคะ ปีศาจซ่อนตัว ภาพของเหล่านักบุญจะเปลี่ยนไปทันที เมื่อมีปีศาจที่ชั่วร้ายซ่อนอยู่ อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ แต่นี่คือสิ่งที่นักฟื้นฟูศิลปะกลุ่มหนึ่งไปเจอเข้าค่ะ โดยหลังจากโฟกัสภาพเหล่านักบุญในมหาวิหารเซนต์ฟรานซิสในอิตาลี ฝีมือของจอสโตดิบอนโดน ในศตวรรษที่ 13 จะเห็นว่าในก้อนเมฆมีร่องรอยของปีศาจมีเขากำลังแสยะยิ้มเจ้าเล่ห์แบบร้ายๆ ท่ามกลางฉากที่พรรณนาถึงการสิ้นชีพของนักบุญฟรานซิสอยู่ด้วย โดยในยุคกลาง ผู้คนเชื่อกันว่าหลังจากตายไปแล้ว ทั้งเทวทูตและปีศาจจากนรกจะปรากฏตัวพร้อมกัน หากทำดีก็จะพาตัวไปสวรรค์ ถ้าทำบาปจะถูกปีศาจลากลงนรก แต่ใดๆก็คือ ต้องชมคนสังเกตจริงๆนะ เพราะอยู่บนผนังโบสถ์โน่นแน่ เห็นได้ยังไงกันนะ วาฬที่หายไป แม้แต่นักประวัติศาสตร์ก็ถึงกับงง กับภาพวาดริมทะเลชิ้นหนึ่งของเฮนดริก ฟันแอนโทนิสเซน ศิลปินชาวดัตช์ในช่วงศตวรรษที่ 17 เมื่อดูจากภาพจะเห็นเหล่าผู้คนมากมายยืนอยู่ริมหาดคล้ายกับมองดูอะไรบางอย่างในน้ำ แต่ก็ไม่รู้ว่าดูอะไรกัน จนกระทั่งมีการบูรณะภาพด้วยการลอกสารเคลือบเงาออก เท่านั้นแหละ อึ้ง เพราะสิ่งที่ผู้คนมุงดูกันอยู่ก็คือ วาฬลิเวียธานตัวใหญ่ที่นอนเกยตื้นอยู่บนหาดนั่นเอง ส่วนการที่ซ่อนของดีเอาไว้นั้น คาดว่าอาจเป็นเรื่องของความเหมาะสมในการโชว์ภาพสัตว์สมัยนั้น จึงต้องมีการแก้ไขปกปิดภาพดังกล่าวมายาวนานกว่า 300 ปีเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะอึ้งกับวาฬก่อน หรือคนที่ซ่อนมันไว้ก่อนเลยนะเนี่ย กามเทพที่ซ่อนอยู่ในภาพวาด ความลับที่ซ่อนมาอย่างยาวนานกว่า 3 ศตวรรษ ในภาพ Girl Reading a Letter at an Open Window ของจิตรกรชาวดัตช์ผู้โด่งดัง โยฮันเนส เมอร์เมียนั้น หลายคนคงไม่เชื่อสายตาแน่ เพราะมันเป็นภาพของหญิงสาวยืนอ่านจดหมายในห้องธรรมดา แต่พอมาบูรณะและเอ็กซเรย์อีกครั้ง ถึงได้รู้ว่ากำแพงที่ว่างเปล่าที่อยู่ด้านหลังหญิงสาวนั้น มีกามเทพตัวน้อยที่เปรียบดังเทพเจ้าแห่งความรักของโรมันซ่อนอยู่ด้วย เรียกว่าเป็นการค้นพบที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก จนมีการตีความไปว่าจดหมายที่สาวน้อยอ่านนั้นอาจเป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับความรัก และความปรารถนาก็เป็นได้ ฝูย พอค้นพบองค์ประกอบเพิ่มก็รู้สึกถึงความโรแมนติกขึ้นมายังไงไม่รู้เนาะ ชายในกระจก ศิลปินนักเขียนหลายๆคนมักจะมี signature เกี่ยวกับตัวเองแอบไว้ในงานศิลปะ แต่บางคนก็มีชั้นเชิงกว่านั้น อย่างยานฟานไอซ์จิตรกรชาวเนเธอร์แลนด์ วาดภาพสีน้ำมัน เป็นสองสามีภรรยาคู่หนึ่งภายในห้อง หากสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าในภาพมีกระจกอยู่บานหนึ่งด้านหลังของพวกเขา แถมในกระจกนั้นก็มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นด้วย คาดว่าน่าจะเป็นภาพของตัวเขาเอง และหากมองขึ้นไปเหนือกระจก จะพบว่ามีลายเซ็นของเจ้าตัวแอบไว้แบบเนียนๆด้วย แต่นอกจากความสวยงามและความลับในภาพแล้ว เรื่องเทคนิคการลงสีและเงาก็น่าทึ่ง เพราะเขาใช้กล้องทาบเงาไว้ในการสร้างสรรค์ผลงานทำให้ตัวภาพดูมีมิติ เสมือนคนอยู่ในห้องจริงๆ หากใครอยากไปเยี่ยมชมผลงานสุด create นี้ ก็สามารถไปได้ที่หอศิลป์แห่งชาติในกรุงลอนดอนได้เลย แต่ขอเวลาเก็บตังค์จองตั๋วแป๊บนะ ดอกไม้ปริศนาของสาวน้อยปะแป้ง อีกหนึ่งความลับในภาพเขียนที่ต้องบอกว่าทำไปได้ไงเนี่ย กับภาพ Young Woman Powdering Herself หรือสาวน้อยปะแป้ง ฝีมือของจอสเซอร์ลา ที่นำเสนอหญิงสาวสุดน่ารักคนหนึ่งกำลังปะแป้งอยู่ริมหน้าต่างที่เปิดอยู่ โดยมีแจกันเล็กๆวางไว้ด้านนอก แต่หลังจากบูรณะภาพนี้ ผู้เชี่ยวชาญก็พบกับร่างปริศนาร่างหนึ่งที่อยู่ในแจกัน โดยนักวิเคราะห์บอกว่าร่างปริศนานั้นก็คือตัวของจอสเอง โดยคาดการณ์ว่าหญิงสาวที่อยู่ในภาพนั้นจริงๆแล้วคือมาเดลินบลอศรีภรรยาของเขาเอง แหม สงสัยจะกลัวเธอเหงา เลยใส่ภาพตัวเองเข้าไปด้วย โดยใช้กระถางดอกไม้บังเอาไว้ ไม่เบานะเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy Topsib Box ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย